างที่จะ อ่าสูงอย่างมากเลยนะครับ ด้านหลังเนี่ยก็จะมีรูปนะครับของรห้านะครับที่ อ่ามีลักษณะที่เรียกว่ายกเลิกทาสในยุคนั้นนั่นเอง ซึ่งแบงค์แบบนี้นะจะเป็นแบงค์วาระนะครับที่ถูกผลิตในช่วงสมัยรัชกาลที่เก้านะครับ แล้วก็ จุดสังเกตนะครับที่ทำให้มันมีมูลค่าทางการตลาดใน เรียกว่าในธุรกิจของวงการ นักสะสมนะครับเพื่อนๆ เอฟ ซี นะครับจะต้องนะครับดูจุดสังเกตให้ดีๆนะเพราะว่ามันไม่ใช่ทุกแบงค์นะครับที่ สามารถจะขายได้นั่นเอง ด้านหน้าเนี่ยอาจจะคล้ายๆกันนะครับกับของที่มีอยู่ทั่วทั่วไปก็คือนะครับด้านหน้าจะเป็นพระบรมรูปนะครับของในหลวงในรัชกาลที่เก้านั่นเองเป็นแบงค์ อ่าหนึ่งร้อยบาทปกติที่ในยุคนั้นเนี่ยเรียกว่าใช้ใช้กันใช้จ่ายกัน แล้วก็มีการแลกเปลี่ยนกันเกิดขึ้นนะครับ หลายๆท่านก็ไม่เคยได้สังเกตนะเพราะว่าไม่คิดว่า ง่ายๆเลยนะไม่คิดว่าแบงค์เนี่ยมันจะมีมูลค่านะครับเพิ่มขึ้นมาณปัจจุบันนั่นเองอ่าแต่ใครที่เก็บไว้ก็ แนะนำนะครับแนะนำว่าให้ดูจุดสังเกต ซึ่งด้านหน้าเนี่ยอาจจะไม่ต้องไปสนใจอะไรเป็นพิเศษนะครับเพราะว่า หลายๆท่านเนี่ยไม่ต้องไม่ได้สนใจอยู่แล้วนะครับ แต่ขอให้มีด้านหลังนะเป็นเราห้าเลิกทาสนะครับแล้วก็เดี๋ยวผมจะ เรียกว่าบอกจุดสังเกตง่ายๆนะครับที่ทำให้แบงค์เนี่ยมันมีมูลค่าที่อ่าเพิ่มขึ้นนั่นเองนะครับ หลายๆท่านก็อาจจะยังไม่เชื่อนะครับ แต่นะครับถ้าดูคลิปจบแล้วก็ โอเค นะครับ สามารถแยกแยะเป็นเลยนะครับ ดูง่ายๆเองนะครับ ไม่ต้องดูจุดอ่าอะไรเป็นพิเศษ แล้วก็ไม่ต้องดูจุดอะไรที่มันเพิ่มเติมนั่นเองนะครับ แบงค์นี้ก็จะมีข้อความทางด้าน ซ้ายนะครับ มุมซ้ายเห็นไหมครับ อืมประเพณีทาสนะครับของอ่าราชราชอาณาจักรของสยามเนี่ยเป็น วิธีการนะครับทำสารธรรมนะครับขายตัวด้วยความใจสมัครแล้วก็ยกเลิกไปในช่วง รัชกาลที่ห้านั่นเองนะครับ ซึ่ง แบงค์ที่มันมีมูลค่าเนี่ยต้องบอกว่า สภาพ อ่ายับยับเยินๆก็มีนะครับมีมีค่าแล้วนะครับสำหรับแบงค์นี้ จุดสังเกต ดูตรงไหนนะครับ เดี๋ยวเรามาติดตามไปพร้อมๆกันเลย เพราะว่าเกริ่นมาค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ มากพอสมควรแล้วก็ มามาดูกันนะครับ ส่วนใครที่มีมาเราจะให้ดูที่ ส่วนของด้านหลังนะครับ เป็นหลักเลยนะครับ ดูจุดง่ายๆนะครับ จุดเดียว จุดเดียวจริงๆสำหรับสำหรับคลิปนี้ ไม่ต้องไปดูจุดอื่นให้มันเสียเวลานะครับ แล้วก็มา เดี๋ยวเราจะทำการนะครับ เปิดให้ดูนะครับ ช้าๆนะครับว่ามันจะมีจุดสังเกตที่แบงก์ปกติเนี่ยมันไม่มีอยู่ นะครับ ซึ่ง ถ้าใครที่มีเนี่ยเราก็ติดต่อนะครับ ทางเพจเราได้เลยนะครับ อ่าเพื่อนๆดูตรงที่มุมนะครับ มุมทางด้าน ขวามือนะครับ มุมล่างสุดเลยเพื่อนๆเห็นเลข เก้าห้าศูนย์เจ็ด หรือเปล่านะครับ อันนี้จะเป็นตัวเลขที่ อ่าเป็นแบงค์ ที่มีตัวเลขกำกับนั่นเองนะครับ แบงค์ที่มีเลขกำกับแบบนี้นะครับ หรือเรียกกันอีกอย่างหนึ่งว่าแบงค์ตัวอย่างนะครับ ถ้าใครที่มีแบงค์แบบนี้นะครับ สามารถติดต่อเราเข้ามาได้เลยนะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ เดี๋ยวเราก็ต้องขอตัวจบคลิปไว้แค่เพียงเท่านี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางเพจของเราด้วยนะครับ